สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ก็มาพบกับเบียร์อีกเช่นเคยนะครับสมโภชคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสองโคราชเนาะแล้ววันนี้ก็เป็นเวลาดีเลย กับวันนี้วันอะไรนะวันเจ้าแรกนาขวัญด้วยเป็นวันดีเนาะพี่เนาะ
ครับ
วันนี้ก็มาปล่อยรถอีกหนึ่งคันเช่นเคยครับเมื่อเช้าปล่อยไปแล้วคันหนึ่งและตอนนี้เป็นช่วงบ่ายมาปล่อยอีกหนึ่งคันวันนี้เบียร์อยู่กับคุณพี่ทองสาเงางามเนาะคุณพี่ทองสาครับเป็นยังไงบ้างครับสภาพรถ
ครับ สวยดีครับ
สวย
ครับ
อะไรนะพี่พูดดังๆหน่อย
สวยครับ
สวยเลย <laughs> ถูกใจไหมครับพี่วันนี้
ถูกใจครับ
ถูกใจเนาะแล้วการบริการของทางร้านเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคครับเยี่ยมเลยครับยกเยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมเลยเนาะไฟแนนซ์การบริการของไฟแนนซ์เป็นยังไงครับพี่
ก็เร็วรวดเร็วนะครับ
รวดเร็วมากเนาะพี่ทองสาเห็นรถมาจากทางช่องทางไหนครับ
ทางเพจครับ
ทางเพจเนาะทางเพจร้านแล้วก็เข้ามาดูเข้ามาจอง
เพจ ครับ ครับ
แล้วมาจัดไฟแนนซ์ต่อมาเลย
ครับ
ครับ โอเคครับวันนี้ สภาพรถอะไรคือสวยถูกใจเลยเนาะ
โอเค ครับ
ถ้าคะแนนเต็ม10ให้สักเท่าไหร่ดีครับ
ให้10เลยครับ
ให้10เลย <laughs> ขอบคุณมากๆครับพี่ทองสาแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้ามีใครสนใจรถแนะนำมาได้เรามีค่าขนมให้
ครับ ได้ได้ ได้ครับ
ครับแล้วก็วันนี้ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองสภาพดีๆทักเข้ามาที่ทางเพจร้านเราได้เลยหรือจะโทรมาที่เบอร์ 0635257577 นะครับครับวันนี้เบียร์กับพี่ทองสาเนาะขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ